สวัสดีพี่น้องและท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ กระผมสามเณรยอนธีรชัยแสนโสม สังกัดสังฆมณฑลอุบลราชธานี สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 28 เทศกาลธรรมดา พระวาจาพูดถึงเรื่องความเชื่อ การปฏิบัติตามพระวาจาของพระเจ้า และการสรรเสริญพระองค์ ในบทอ่านแรกจากหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่2เราได้เห็นถึงความเชื่อของนาอามานเขาเป็นโรคผิวหนัง เขาได้ปฏิบัติตามคำบอกของเอลีชา คือเขาลงไปจุ่มตัวในแม่น้ำจอร์แดน7ครั้ง แล้วเนื้อหนังของเขาก็หายจากโรค เนื้อหนังของเขา สะอาดเหมือนผิวของเด็กเล็กๆ เมื่อเขารู้ว่าเขาหายจากโรคแล้ว เขาได้มายืนอยู่ต่อหน้าเอลีชา และกล่าวสรรเสริญพระเจ้า ในบทอ่านที่2จากจดหมายของนบุญเปาโลถึงทิโมธีฉบับที่2ได้บอกกับเราว่า เป็นถ้อยคำที่เชื่อถือได้ คือ ถ้าเราตายพร้อมกับพระองค์ เราจะมีชีวิตอยู่กับพระองค์ ถ้าเราอดทนมั่นคง เราย่อมจะครองราชย์พร้อมกับพระองค์ ถ้าเราปฏิเสธพระองค์ พระองค์จะย่อมปฏิเสธเรา ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์พระองค์ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์พระองค์ก็ยังทรงซื่อสัตย์ เพราะจะทรงปฏิเสธพระองค์ไม่ได้ ในพระสารจากนบุญลูกา เราได้เห็นความเชื่อของชายคนหนึ่งใน10คนที่หายจากโรค ในขณะที่พระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีคนโรคเรื้อน10คนมาเฝ้าพระองค์ และขอให้พระองค์โปรดสงสารพวกเขา พระเยซูเจ้าทรงบอกกับพวกเขาว่า จงไปแสดงตนแก่สมณะเถิด ขณะที่พวกเขากำลังไปหาสมณะนั้น พวกเขาก็หายจากโรค แต่มีเพียงคนเดียวเมื่อรู้ว่าตนหายจากโรค จึงกลับมาหาพระเยซูเจ้า ขอบคุณพระองค์ ร้องตะโกนสรรเสริญพระเจ้า และถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า พระเยซูเจ้าจึงบอกกับเขาว่า จงลุกขึ้นไปเถิด ความเชื่อของท่านช่วยให้ท่านรอดพ้นแล้ว พี่น้องครับ ขอพระวาจาของพระเจ้าในสัปดาห์นี้ได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ขอให้พวกเราได้มีความเชื่อที่เข้มแข็ง เหมือนกับชาย2คนที่อยู่ในพระวรสารในสัปดาห์นี้ และในชีวิตประจำวันของพวกเรา อย่าลืมที่จะปฏิบัติตามพระวาจาของพระเจ้า และสรรเสริญพระองค์ในทุกๆวัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
พี่น้องครับโอกาส 50 ปีบ้านเณรใหญ่แสงธรรมนะครับพวกเราเชิญชวนให้กับพี่น้องทุกท่านนะได้สวดภาวนาเพื่อบ้านเณร เพื่อบรรดาผู้ให้การอบรมบรรดาคุณพ่อต่างๆและเพื่อพวกเราสามเณรด้วยทั้งสามเณรใหญ่สามเณรกลางและสามเณรเล็กทั่วประเทศเลยนะ และเป็นพิเศษให้พวกเราสวดภาวนาให้กับบรรดาเยาวชนลูกหลานของพวกเราเองให้เขาได้มีกระแสเรียกที่จะเดินตามหนทางแห่งไม้กางเขนขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความมั่นใจ ขอพี่น้องได้สวดภาวนาเยอะๆนะครับผมในโอกาสฉลอง 50 ปีบ้านเณรใหญ่แสงธรรมนี้ กราบงามๆครับผม